I'm an easy rider. The wind is at my back. I'm an easy rider. The white line is my track. Every lane is a passing lane and the right of way.
Positive Thinking by สิงห์ Corporation วันนี้ครับผมอยู่กับน้องต่ายนะฮะ Thailand of Limit นะครับ เป็นคนใช้ชีวิตแบบไม่มี limit เนาะ
<laughs> อันใช่
วิธีคิด
จ้ะ
เราจะเดินออกมาจากชีวิตเดิมๆได้ยังไง
จริงๆมันง่ายง่าย
อืม
เราก็แค่ตัดสินใจเดินออกมาเลย เพราะอะไรเพราะว่าเหมือนที่
อืม
แต่จะบอกทุกๆคนตลอดเวลาว่าชีวิตเราอย่าใช้ให้ยาก
อืม
ใช้ให้ง่ายเข้าไว้เพราะว่าเวลาใช้ชีวิตง่ายเนี่ยชีวิตมันมีความสุขมีความสุข
อืม
อายกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติเราอยากกินข้าวอ่ะเราหิว
อืม
เราก็แค่กิน
อืม
กินแล้วก็อิ่มก็แค่นั้นจบแต่ทำไมเราต้องแบบว่าถึงขนาดขวนขวายแบบว่า
อืม ร้าน
คืนโรงแรมแบบว่า
อืม
ทำไมมันต้องขนาดนั้นเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคืออิ่มเหมือนกัน
อืม
อร่อยเหมือนกัน
อืม
เออจริงๆคิดง่ายๆก็พอแล้วชีวิตไม่ต้องคิดยาก
เพราะฉะนั้นคือ
อืม
เราอย่าแสวงหาจนทำให้ตัวเองลำบาก
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยเอาง่ายๆคนในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรอะสังคมนิยม
อืม
คนกินอันนี้ฉันก็ต้องกินอันนี้คนไปที่นี่ฉันก็ต้องไปที่นี่
คนเสพสื่อเยอะขึ้น
ใช่เยอะ
สื่อเขาบอกว่าอันเนี้ยดีฉันก็ไป
ดีฉันก็ว่าดี
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วบางทีเนี่ยกำลังเราอาจจะไม่ถึง
ครับ
พอกำลังเราไม่ถึงปุ๊บเราก็ขวนขวาย
ครับ
ขวนขวายขวนขวายไม่ได้เราก็เป็นทุกข์
ครับ
เป็นทุกข์ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกข์เลย
อืม
เออทำไมเราต้องไปทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ซึ่งถ้าเกิดว่า เราไม่ถึงตรงนั้นเราก็ไม่ต้องไปถึงเราก็อยู่ต่างวันนั้นก็ได้ก็ไม่มีความสุขในพื้นที่ของเราก็พอ
อืม อืม
ไม่ต้องขวนขวายอะไรมาก
นี่คือวิธีคิดในการใช้ชีวิตอย่างง่าย
อืม ใช่ ง่ายง่ายมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ง่ายมากๆ ขอบคุณมากครับต่ายครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่กับ Positive Thinking by Sing Corporation นะครับในอาทิตย์หน้านะครับ แล้วเราไปดูวิธีคิดในการใช้ชีวิตที่สร้างประโยชน์ให้คุณได้ในอาทิตย์หน้าต่อไปครับ
ครับ พี่ครับ
เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูแต่ว่าเมย์ขอดูหนังสือก่อน
ครับ ได้
ทีนี้พี่โน้ตเนี่ยเริ่มศึกษาเกี่ยวกับพวกเสื้อวินเทจแฟชั่นวินเทจเนี่ยจริงๆเมื่อไหร่
ครับ จริงๆ เสื้อเนี่ย
จากไหน
เริ่มจากซื้อก่อนเลยแรกๆคือซื้อใส่เมื่อสมัยก่อนเด็กๆเลยก็ซื้อมาใส่ปุ๊บพอเราเริ่มซื้อมาใส่ปุ๊บเราก็จะเริ่มหาไปแล้วว่าตอนนั้นสมมุติว่าเด็กๆยุค
ค่ะ อือฮึ
เราตอนนั้นมันปีก่อน2000พวก 90อะไรเงี้ยเราก็ดู
อือฮึค่ะ
ชอบเสื้อวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นเราก็ไปเดินหาซื้อเสื้อวงดนตรี
อ๋อ อ่าฮะ
บ้าง ตอนนั้นก็จะชอบโค้กก็จะซื้อเสื้อโค้กที่มันืเป็นแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มัน
อ ม อือฮึ
เป็นแบบเหมือนมันเหมือนเสื้อ souvenir เสื้อของแถมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันต้องบอกว่าจริงๆนะวันนั้นบางอาจยังไม่ใช่วินเทจมากๆหรอกแต่พอเวลามันผ่านมาถึงนะวันเนี้ยบางครั้งที่บางสมมติเอาง่ายๆว่าเสื้อวงที่เราเคยซื้อเมื่อตอน
เออเออเออประมาณนั้น ค่ะ
สมัยปีเก้ากว่า
ค่ะ
มาถึงว่าวันนี้ผ่านมาอีก20กว่าปี10กว่าปีเนี่ยราคาบางครั้งมันอาจจะขึ้นไปตามความนิยม
อือฮึ เออแล้วเสื้อพวกเนี้ยมันมีแบบของปลอมของจริงีจริงเหรอเออแล้วดูยังไงอะ
ม เสื้อยืดนี่เป็นเสื้อยืดนี่ปลอมง่ายมากก็คือหลักๆเลยเนี่ยด้วยตัวเสื้อเองเนี่ยการปลอมสมมติปลอมเรื่องเสื้อเก่าเนี่ยอาจจะเรื่องอาจจะต้องใช้เทคนิคเยอะเรื่องความการตัดเย็บตัดจากที่ใช้การตัดเย็บก็ไม่เหมือืนกันเอาง่ายๆว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ ม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเย็บแบบรางรถไฟมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะในสีนี้เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู
ค่ะอ่าฮะ
ในสีที่เป็นสีเข้มๆ
อ่าฮะ
มันจะเย็บเป็นซิงเกิลเขาเรียกว่าเย็บซิงเกิล
อืม
วิธีการเย็บมันจะเย็บไม่เหมือนกับเสื้อสมัยนี้
ค่ะ
ซึ่ง ถามว่าเราดูแรกๆว่าอ่ะเสื้อแบบนี้มันจะมีช่วงพศของมันอยู่แล้วช่วงปีที่ผลิตมันว่ามันจะอยู่ช่วงไหน
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
เพราะว่าเครื่องจักรแบบนี้มันถูกเลิกใช้ไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็จะเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ค่อยทนอ่ะมันก็เหมือนแบบว่ามาเย็บเป็น
อืม
เย็บเป็นเย็บเก็บตะเข็บคู่
อื
เดินเป็นตะเข็บคู่ทีนี้เราก็จะบอกได้ว่าพอจะบอกได้ว่าพศมันประมาณพศไหนเรื่องของเนื้อผ้า
ม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เรื่องของป้ายโลโก้ข้างหลังก็บอกได้คือการทำปลอม
ลายด้วยไหม
ลายนี่มันเป็นเรื่องโหลายนี่ทำง่ายมันสกรีนง่ายอ่ะลายแบบว่ามันต้องดูองค์ประกอบเยอะๆอ่ะ
เออแม้ว่ามันแยกเออมันแยกยากอ่ะ รวมรวม
คือคนไทยเก่งด้วยบางทีทำปลอมง่าย <laughs> บางทีแบบอยากทำเสื้อเก่าใช่ไหม
นี่ นี่เป็นข้อดีข้อเสีย
หาเสื้อเปล่ามาสมมุติว่าอ่ะเสื้อตัวนี้ยี่ห้อ
อ่า
Screen Star ของอเมริกาเขาเกิดไปได้เสื้อเปล่า
อ่าฮะอ่าฮะ
มาแต่เสื้อเปล่าตัวเนี้ยในสมัยนั้นเนี่ยทำลายสมมติทำลายวงการ
อืม
Guns N' Roses เสร็จ
ค่ะ
ทำลาย Guns N' Roses เสร็จขายในเวลาเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตวงดนตรีไปทัวร์เขาก็ขายยุค8กว่าเขาก็ขายอาจจะอยู่ตรงนั้นอาจจะแบบ5ดอล150
อือฮึ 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 อื
สมมติ5 ดอลลาร์
ม ค่ะ
วันนั้นก็ซื้อเหมือนเสื้อ souvenir หน้างาน
ค่ะ
เวลามันผ่านมาผ่านมาวงดนตรีเขาเลิกอะไรไปมันเป็นตำนานเสื้อมันก็กลับแพงขึ้น
อืม
วันนี้มันอาจจะ3,000ดูมี value ขึ้นดู
อือฮึอือฮึ
มีราคาขึ้นเขาก็คิดว่า
อืม
พ่อค้าอาจจะไปเจอเสื้อที่มันเป็นเสื้อยืดเปล่าๆในสมัยนั้นน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยจะทำไงให้มันเป็นมีค่าเพราะถ้าขายเสื้อเปล่าแบบนั้นตอนนี้ก็มีราคาแล้วนะก็ 500-600 บาทขายได้เขาก็อาจจะแบบ
มีค่าขึ้นมา อืมอืม อือฮึ อยากเพิ่มมูลค่าของมันนั่นแหละเออก็เลยสกรีนนะคะ
ไปสกรีนให้ดูเก่า ทำเสร็จปุ๊บเอาลงไปกัดเคมีฟอกอะไรให้มันดูแบบเพราะว่าถ้ามันสกรีนแล้วมันใหม่มากๆเนี่ยทางภาษาเราจะเรียกว่า
อือหือ
deadstock เสื้อ deadstock
มันก็ดูแบบ
มันดูรู้อ่ะมันดูรู้ว่าแบบ
เออธรรมดานะ
เฮ้ยมันมีโอกาสปลอมแต่เราก็ได้เสื้อ
อ๋อ
deadstock ที่เหมือนแบบว่าของแท้มาแล้วเราก็ดู
อืม อืมอืม
เราก็ต้องเก็บศึกษาไว้แล้วว่าเราจะเก็บไว้เป็นตัวอย่างว่า
ค่ะ
สกรีนสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปุ๊บอ่ะเขาก็อาจจะไปฟอกไปอะไรให้มันดูแบบโอเคไว้ออกมาแบบดูเก่าคนที่เป็นมือใหม่เข้าวงการก็อาจจะโดนได้
อือหือ จะได้เออเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่าซื้ออะไรเงี้ยเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยจากที่เสื้อเปล่าๆตัวละ500
ห้าหกร้อย
ก็กลายเป็น3,000 4,000 บาทได้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเลย
ทีนี้ เราก็จะมาแบ่งแยก
แบ่งแยกยังไงประเภท
คือจริงๆแล้วเสื้อยืดเนี่ยต้องบอกว่ามันมีมาตั้งแต่ปีสมัยแบบ1940โอ้มีมาตั้งแต่ก่อนนั้นอะ
อุ้ยคือมันใส่ได้ตลอดนะ
แต่ว่าไอ้เสื้อยืดคอกลมอะคือสมัยก่อนคนจะแต่งตัวแบบแต่งตัวเอาเสื้อยืดคอกลมเนี่ยสมัย1940เนี่ยเอาเป็น underwear เขาจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
underwear คือเป็นเสื้อข้างอยู่ข้างในเขาจะไม่ใช่เสื้อที่สามารถเอาออกมาใส่ข้างนอกเหมือนอย่างทุก๋วันนี้ถ้าแต่งตัวอย่างนี้ได้
อือหือ อือหือ อ อ คือเหมือนใส่แล้วต้องมีอะไรคลุมอีกทีนึงอ่ะฮะ
มีเชิ้ตทับมี blazer มีอะไรทับคือมันเป็นเสื้อ
ค่ะ
underwear ง่ายๆเลยเนี่ยเขาจะใส่แค่นี้เนี่ยคือคนสมัย
อ่าฮะ เออผู้หญิงก็ใส่นะ
เขาไม่มีลายสกรีนนะเขาก็จะเป็นแค่นี้
เออเขาก็ใส่แบบเปล่าๆโล่งๆ
เออเนี่ยจ็อกกี้ยี่ห้อจ็อกกี้
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเปล่าๆเขาจะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เป็น เหมือนเสื้อแบบพวกเสื้อคณะเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเสื้อมหาลัยใช่อันนี้คือแบบสมัยเก่าๆเนี่ย
น่ารักเชียวนะเนี่ย
I love San Francisco อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
มันก็จะเป็นเรื่องของแต่ละเมืองอันนี้เสื้อพวกเสื้อ character ตลกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เขาก็จะมี
create เก่งมากอ่ะ
ใช่อันนี้ Rolling Stone
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีนี่เสื้อทัวร์เขาละเขาก็จะเอาหน้าเขามาทำเป็นการ์ตูนมันแล้วแต่
อืม อืม
ของวงเขาไงอย่างนี้จอห์นเลนนอนเนี่ย
ค่ะ
New York City อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่วงคริสนี่เสื้อการ์ตูน
อื ม คือเท่าที่เห็นตอนเนี้ยแฟชั่นมันเริ่มกลับมาอีกแล้วนะไอ้พวกลายเสื้อแบบนี้
นี่เสื้อวง ใช่ ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเสื้อ Sex Pistols อย่างเงี้ยนี่บอกว่าตัวนี้นี่แพงมากเลยนะตัวนี้นี่ที่เป็นแท้ๆโอ้โหแล้วว่าตัวนี้ต้องมี
อืม เท่าไหร่ ถามจริง
ถ้าคนเล่นนะซื้อแบบเอาเป็นว่าราคาแบบคนโดน
ๆอืม
เหมือนชอบอะ
อืม
ซื้อแล้วว่าตัวนี้ต้องมี20,000
สองมือ
ไซส์ดีๆนะ มันเรื่องราคาเนี่ยมันไปอยู่ที่เรื่องของไซส์
อ่าฮะ
คุณภาพของเสื้อหมายความว่า
อ๋อ
ขาดไหมอะไรไหมเก็บใส่มาไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องคอย้วยมากไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของแล้วแต่คนชอบตามสภาพใช่ไซส์ด้วยไซส์สำคัญครับเสื้อยืด
อืม อืม ตามสภาพของเสื้อ อืม
Tell you again. It's got to be real. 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 It's got to.